สวัสดีครับพบกับน้าไก่ ทู baby ครับ ช่องน้าไก่ ทู baby ครับตอนนี้เรา มีไฮไลท์จะไปกินเหนียวไก่ บนรถไฟ ก็คือเหนียวไก่เทพา เดี๋ยวต้องกินรถไฟไปก่อน แล้วระหว่างทางที่เทพาตรงนั้น จะมีป้านก ใช่ไหมป้านกจะมาขาย เหนียวไก่ อันดับหนึ่ง ของเหนียวไก่แห่งประเทศไทยครับเหนียวไก่เทพาป้านก ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนาประดูครับ นาประดู ดีต้อนรับครับ ได้ยินไหมครับรถไฟจะมาทางจากมาทางมาทางจากมาจากมาจากทางยะลา <laughs> พูดผิด มาทางจากยะลาแล้วแล้วก็มาทางจากหาดใหญ่โอ้
ขอบคุณค่ะ
เหนียวไก่ปานกเอาชิ้นไหน
เอาอันไหน
นี่ไหม
อันนี้วะผียายวะ
นี่เหรอได้
<laughs> ยายวะแล้วก็แฮมวะด้วยค่ะ
ได้ เหนียวหนึ่งห่อน้ำจิ้มสองชิ้น
น้ำจิ้มสอง
เนี่ยอยากกินเหนียวไก่ป้านกมาหลายวันแล้ว
<laughs> อยากกินแล้วกัน
เออ
น้ำจิ้มสองกระดาษไม่ต้องใช่ไหมน้องเอาไหมกระดาษ
กระดาษเอาใบหนึ่ง
เอากระดาษนะคะ
เอาไว้เช็ดมือ
ลาไหมคะ
เหนียวไก่ป้านก
ค่ะ
เอาเดี๋ยวไว้เลย เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวกินกันเลย
ค่ะ
ค่อยกินหมด
ฝากบอกแม่ด้วยนะมันนกคิดถึง
คิดถึงได้เลย ไก่ป้านก
<laughs>
เลยออก